หน่อย
สวัสดีครับวุฒิเดช ศ.เดชดำรงค์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวิน
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมเรามั่ง
ครับ มีพี่แหลมโปและพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ17ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
สูง166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเจมส์ศักดิ์เนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกด้วยและได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
สา
เขามวยสไตล์
มวยเดิน
วันนี้ไปเจอเจมส์ศักดิ์วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ต่อยตามสไตล์ครับ
มีอะไรจะแก้ไขอุ้ยก็ดีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับบิ๊กบอสครับ
เปมั่ง
ชนะคะแนน
วันนั้นต่อยอยู่เวท 114วันนี้ต่อย115ใช่ป่ะ
114ครับ ครับ
เมื่อเช้ามาเองน้ำหนักนี้
มาพอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ลอง
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3-4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
จอดตัง
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ผมที่
ขอให้โชคดีก่อนครับ